มาพี่น้อง กินข้าวกับลูกเทวดาอีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เมนูป่นปูพี่น้อง ป่นปูรุ่นนี้แบบใส่น้ำหลายๆ เลยพี่น้อง ได้ซดเอาพร้อมนี่มา แซ่บๆ กับลูกเทวดาโลด สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนมาเด้อ กับพี่ลูกเทวดาเด้อ โอ้ย แซ่บนัวคัก ไปก่นปูมื้อนั้นล่ะพี่น้อง มื้อนี้เขาเจ้าก็ไปอีกแล้ว บ่ได้ไปนำเขาเจ้าพี่น้อง แซ่บๆ กับผักเลย ผักมันเป็นสวน ผักกาดหินพี่น้อง ไปเอาหมู่บ้าน ซาบิอีสาน อ๋อ ค่ะ โอ้ น้องเอ้ย เป็นดังหึ่นๆ เลย ผักมา ซอยจุก็สิเข้ากันเด้อพี่น้อง โอ้ พี่น้องบ่เห็นเลยเนาะ ใส่บักกอกพี่น้อง ให้บักกอกเราสองหน่วย ซาบิ ของแท้พี่น้อง ของแท้พี่น้อง ขึ้นดังหึ่น ผู้ใดเป็นหวัดนี่ส่วงเลย โอ้ โอ้ พี่น้อง โอ้โห แซ่บๆ อยู่คือเก่าพี่น้อง ขาดพริกหน่วยพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง